ทั้งหมดอะเราก็ถ้าเราผ่านเนินแรกได้ก็คือสบายแล้วเพราะมันก็จะเดินมาเรื่อยๆมันจะขึ้นไม่สูงมาก แต่ว่ามันจะใช้เวลาในการเที่ยวมากกว่าเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราขึ้นมาแบบที่เรามานะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าเขาวงกตใช้เวลามากกว่าที่เราเดินมาทั้งหมด
โอ้มาข้างในสวยอีกเนาะ
ข้างในก็จะเป็นป่าแบบนี้เลยค่ะ
ป่าเขาเรียกป่าหินเนาะ
นี่ครับ
ค่ะ
ทางเดินเที่ยว ป่าหิน
หิน
หินจริงๆหินทั้งนั้น
หินจริง
ดูขาด้วยนะมันเตะใส่ก้อนหิน
เออจริง
ธรรมชาติจริงๆ
เนาะ
อ๋ออันนี้ต้นไม้มันหักลงค่ะ
มันพับลงมาเลยมั้งครับ
พอดีต้นไทรมันเป็นต้นไทร
นี่กล้วยป่าทีเนี้ย
ใช่ พวกนี้กล้วยป่าเยอะ
เม็ดเพียบ <laughs> เม็ดเพียบ
ไม่ได้ว่ามันต้นกล้วยค่ะ
เนาะกล้วยป่านี่เขาเรียกกล้วยป่าเม็ดเยอะ
นี่นะดูนั่นดูขา
เม็ดเยอะแต่หวานนะ
เออเม็ดเยอะ
หวาน
ไม่เคยกิน
หวานอยู่
มีเท้าด้วยเนี่ย
เนี่ยอันนี้จะเป็นจุดแยกค่ะ มีสองทางให้เราเลือก เราจะไปฝั่งไหน
ทางออก
อ่ะจัดไป
ทางออก
ไปทางไหนก็ได้
อ่ะทางนี้นะคะ
อ่า
เพราะไปทางไหนก็ได้ก็จะไปได้ทั้งสองทาง ถ้าลงฝั่งนี้ก็จะไปขึ้นฝั่งนั้น ถ้าลงฝั่งนั้นก็จะมาขึ้นฝั่งนี้ค่ะ
อ่า
เนี่ยปีนี้กล้วยป่ามันจะเยอะนะคะ เพราะถ้ามันแล้งอ่ะลิงมันจะมาฉีกกินพวกหยวก
อ๋อมีลิงด้วยเหรอ
ถ้ามันแห้งแล้งลิงมีเยอะค่ะ แต่ว่าบางวันเงียบเงียบ
เออ เขาไม่ได้ให้อาหารมันหรอก
ค่ะ ไม่ได้ให้ค่ะ ธรรมชาติเลย
อืม
บางวันออกไปถึงสวนข้างนอกเลย
ลิงอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครทำอะไรให้มันหรอก
<laughs>
ไม่มี
มันไม่มีอาหารกินเนี่ยพี่มันจะไปไหนอ่ะ
เวลา มันก็ไปของมันทั่วแหละค่ะ
นี่อีกหน่อยมันไม่ต้องทำอาหารกินแล้วมันรอชาวบ้านแล้วน่ะ
เขาไม่ให้มัน
แต่นี้เขาไม่ให้
อ๋อ
ก็เลยดีหน่อย
เขาสอนเหรอ ถ้าให้วันหนึ่งก็มาเรื่อยๆเนาะ
แต่ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พื้นที่เหมือนประชากรของพวกมันเพิ่มขึ้นเยอะ
อืม
สักหน่อยก็อาจจะล้นก็ได้
อ๋อมันก็เดินวนกลับไปที่เดิม
ใช่ค่ะ ก็จะไปพวกตามเส้นทางพวกนี้
วนวน วน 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 อันนี้ลงลง
มันเป็นเส้นทางเดินลัดเลาะค่ะ แล้วก็เป็นซอกเป็นหลืบ
เดี๋ยวจะได้ถูกทิศถูกทาง
แต่ว่า
วันนี้เอา
จะไม่มีประเภทแบบหลงแล้วหายนะคะ
อย่าเพิ่งลงมารอแป๊บ อย่าถ่ายวิดีโออย่าเพิ่งลงมา
เพราะว่าอย่างบางเส้นทางคือเหมือนซอกนี้ค่ะ มันจะเป็นทางตัน
อ่าฮะ
เราเดินเข้าไปประมาณ100 เมตรนะคะ เราจะตัน
ลงมาได้เลยครับ
ค่อยๆเป็นกิ่งไม้นะ
<laughs>
กิ่งไม้
เอาแล้วค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ
กิ่งไม้
วัดไอคิวตัวเองด้วย
กิ่งไม้
วัดไอคิว วัดความสามารถ อืม
อืม
และอีกอย่างวันนี้ได้รองเท้าพิเศษมาด้วย
อืม เดี๋ยวเราแม่จัดรองเท้าให้ถูก
ก็เลยถึงบอกไงเขาจัดให้ไง ได้รองเท้าพิเศษมาด้วยไง ธรรมดาวันดีที่
อันนี้เดี๋ยวเราไปซีกนี้ก่อนนะคะ
ไม่เคยหยิบมาใส่
อืม
โอ้โห สวยเนาะ
อืม มุด มุดหัวนะมุดหัวนะ ก้มหัวนะอืม
เอาให้สาวดู
ถึง
ไม่รู้วนไปออกไหนอะออกมายังไม่รู้
ออกแล้วอ่ะ
ยังค่ะยังไม่ออก
ยังไม่ออก
นี่ก็จะเป็นรูปพวกสัตว์ป่าค่ะที่เคยมีในป่าแถบนี้นะคะเดี๋ยวนี้จะไม่เหลือแล้วล่ะไม่ค่อยเห็นละ
อืม ออกหมดแล้วเลย
ไม่สูญพันธุ์ก็ต้องอพยพหนีค่ะ
มีสายกันทีนะคะ
มันไปไหนได้อะ มีเทือกเขาเหรอ
มีส่วนทางด้านล่างค่ะที่คนไม่เข้า
อืม
สวย
หน้าขากว้างๆแล้ว มีเห็ดด้วยเดี๋ยว
หืม
มีเห็ดอะไรไม่ออก
อืม
อันนี้ก็จะเป็นรูปซุ้มนี่ค่ะ อาจจะมองไกลๆนิดนึงนะคะเขาเรียกว่าซุ้มลอดท้องช้าง
ป่า
หินก้อนใหญ่จะเหมือนช้างตัวใหญ่เลยค่ะ
พี่แค่ไปยืนดู
แล้วก็ข้างล่างจะมีช้างตัวเล็กๆที่ชูงวงขึ้นนะคะอันนั้น
อ่า มัน
อ๋อหินนั่น
ค่ะมันก็จะมองวิวไกลๆอาจจะสวย
โอเค
อ๋อเนาะ
ลอดท้องช้างก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะลอดท้องช้างใหญ่ได้ทรัพย์น้อยถ้าลอดท้องช้างน้อยจะได้ทรัพย์มาก
ฮะ
ท้องช้างน้อยก็เนี่ยแหละค่ะอยู่ซ้ายมือนะคะเล็กๆ
<laughs> อ้าว
ไปจะ
โอ้ บอกเขาเร็วว่าเยี่ยม
โอเคครับ
ใช่
อ่ะพระเอกอ่ะ
ไม่ต้องครับ ไม่เป็นไร
ความอุดมสมบูรณ์
จริงข้างในมันจะเป็นซอกค่ะเดินวนเฉยๆแล้วก็ออกทางเดิม
พูดถึงว่า
เพราะว่าข้างในมันตัน
พูดถึงดีเนาะมีเจ้าหน้าที่มานำถ้าลำพังเราก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลับละ
อ้าวใครจะให้
อ๋อช่วงนี้ก็ตกงานค่ะมาแต่เพราะวันหยุด
อ๋อต้องหา
มาหาค่ากับข้าว มาแต่วันหยุดเพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว
เขามี เบี้ยเลี้ยงให้เหรอครับ
จริงๆอ่ะเขาจะมีจ้างมัคคุเทศก์ค่ะแต่ว่าเนี่ย2
อ่า
เดือนเนี่ยเขาไม่มีงบจ้าง
ไปทางนี้ป่ะครับ ไปทางไหน
ไปทางขวาค่ะ อันนี้ก็คือเส้นทางที่เขาเดินมาจากข้างหน้า
อ๋อ
จะขึ้นมาจากรูนี้นะคะ
ขึ้นจากรูนี้อ๋อ
เนี่ยได้มุดได้ลอดก็คือทางเข้าช่องนี้ค่ะ ได้ลอดได้คานเข้ามา
กดตรงเนี้ยครับมันเป็นวิดีโออยู่แต่กดถ่ายรูปได้
อันนี้เขาเรียกว่าแยกเขาวงกตนะคะหรือว่าแยกพิศวง
แยกเขาวงกต
เพราะต่อจากนี้มันจะเป็นเส้นทางที่ไปจุดชมวิวได้เหมือนกันทั้ง3 ทาง1
อืม
2แล้วก็
อืม
3แล้วก็ถ้าเลี้ยวผิดทางก็วนมาที่เดิม
อืม
ตอนนี้เราไปทางไหนเมื่อกี้เรามา
เราจะไปด้านนี้ อันนี้ก็คือทางที่เราเลี้ยวเมื่อกี้เข้าไปถ้าไม่เข้าก็เดินตรงออกมาค่ะ
เราเลี้ยวเมื่อกี้เราเลี้ยวไปนู่น
อืม
อืม
โอ
อันนี้เราจะไปขวามือ
้ เหมือนกับคนเขาทำไว้เนาะแต่จริงมันธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติค่ะ
ขวามือไปไงอ่ะ
ไปตรงไปค่ะเลี้ยวซ้าย ทางฝั่งนี้นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเลือกเพราะคิดว่ามันเป็นทางตัน
เออใช่
มันเหมือนตันนะคะจริงๆมันไม่ตัน
เหมือนกัน
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มาก็คงไม่ไปอะเนาะไม่รู้
เขาก็จะเดินทางกลาง
เออ โอ้แล้วนี้ต้องบริการทุกชุดหรือเปล่า
นี่ ก็มีสลับกันค่ะ มีวันนี้มา 3-4 คน
เออ
ระวังหัวชน
อันนี้ก็จะเป็นหน้าผาทาซานนี่มันจะมีรากไม้ลอยลงมานะคะ เหมือนกับเถาวัลย์ที่ทาซานโหน เราสามารถจับถ่ายรูปได้ค่ะ ตามเชือกพวกนี้นะคะ เหมือนกับเชือกเลย แต่เราไม่อยากให้โหนนะคะ เราอยากให้แค่จับถ่ายรูป
<laughs>
เพราะมันดูเหมือนเขาลากแบบนี้ค่ะเนี่ยเยอะหลายเส้นเลยนะคะ
อ้าว คนละเส้น
แต่ถ้ามองไปที่ปลายด้านบนสุด มันมีแค่เส้นเดียว
เส้นเดียว พี่แก้วเส้นไหน
ลอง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 ดูลองเส้นนี้ดู
พี่น้อยเส้นนี้ดังนี้
ตรงนั้นจะขึ้นมาไม่ถึง
เออ
จะดึงแรงนะหลุดนะ
เส้นนี้เหรอ
เส้นนั้นเส้นนั้นโอเค
อืม โอ้
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
รอไป 8 นาทีแล้วตอนนี้
เหลือซุ้มด้านนี้นะคะอันนี้ก็เรียกว่าประตูโขง ก็คือซุ้มหินเหมือนซุ้มประตูทางเข้าวัดค่ะมี